สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องใช้คำว่าเรามีการย้าย
ครับ ย้าย ย้ายลงรถ
สำมะโนประชากรย้ายลงรถนิดหน่อยเราก็เลยได้โอกาสถ่าย
ครับผม ครับ
boy toy อีกหนึ่งอย่างของคุณ
ใช่ครับผมครับ
ซึ่งป๊อปไหมคันนี้
ก็น่าจะป๊อปนะครับผมครับ
ต้องป๊อปนะใช่ ต้องใช้คำว่าป๊อปแหละ เพราะว่า
เขาก็ว่าป๊อปกัน
เขาก็ว่าป๊อป เพราะว่าหลายคนอยากมีแต่หาไม่ได้ใช้คำนี้
ครับ ครับผมใช่ครับผม
หลายคนแบบว่าพยายามแล้วก็ยังหาไม่ได้
ครับผม
มันคืออะไร
คือรถมอเตอร์ไซค์3คันนี้นะครับ เป็นตระกูล
ducati
ducati สปอร์ตพันเนาะ
ซึ่งเราต้องเท้าความก่อนว่า
ตระกูลพัน
Ducati ในสมัยก่อนนะ มันก็จะเป็น ดีไซน์ที่เป็นแบบคลาสสิกสปอร์ต
classic sport sport classic
sport classic ประมาณนั้น ซึ่งก็จะออกมาทั้งหมด
ต่างกันไหม
ก็คล้ายๆกันนะ
โอเค
ออกมาทั้งหมด 4 ตัว แต่วันนี้เนี่ยเรามีให้ดู 3 ตัว
มี3ตัวนะครับ
เรายังขาดอีก 1 ตัว
ครับเป็นพี่น้องกันนะครับผมเนาะ
เราเริ่มจากคันแรกเลย
ครับ คันนี้
Paul Smart
Paul Smart มันเป็นรถที่ ระลึกถึงนักแข่งคนหนึ่งชื่อพอลสมาร์ท
ลุงพอลนั่นเอง
ลุงพอลนะครับลุงพอลนี่รักเมืองไทยมากนะแต่ก่อนมาบ่อยมากเลยนะครับ
มาบ่อย มาบ่อย เห็นว่ามาบ่อยมาก
รถพอลสมาร์ทบางคันเนี่ยจะมีลายเซ็นของลุงพอลด้วยเพราะว่าตอนนั้นลุงพอลเนี่ยทางดู
เขามี meeting ผมจำได้
มี meeting Ducati เขาเปิดตัวของตัว Scrambler
เขามาเซ็นให้ที่รถเลย
800 เป็นสีนี้เหมือนกันเนาะเฟรมสีฟ้าเนี่ย
สีนี้ เนี่ยฟ้ามิ้นนี่เลยเขียวมิ้นนี่เลย
ฟ้ามิ้นท์ แล้วเขาก็ลุงพอลก็มาเซ็น วันนั้นผมก็ไปงานมานะครับ
ซึ่งก็คือคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชันที่มี 2,000 คันในโลก
มี 2,000 คันแต่ว่าคันนี้จะเต็ดกว่าเดิมอีกก็คือ ใน 2,000 คันมันมีแค่ 500 คันที่เป็นสเปคอเมริกา
ที่ หน้าไมค์มันจะเป็น MPH
มันคือ mile per hour เพราะว่าที่อเมริกามันใช้มาตรวัดคือเป็นไมล์นะครับแต่ถ้ากรุงเทพประเทศไทยก็เป็น
ไมล์ per hour ก็จะเป็น KM
กิโลเมตรนะครับผมประมาณนี้
ก็เป็น KM ซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็น1ใน 500 คันนั้น
ใช่ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆในรายการได้ชมกันนะ
แต่คันนี้เนี่ยตอนที่ได้มามันพิเศษกว่านั้นคือมันมีชุด fairing ข้างมาด้วย
มันมี fairing ข้างปกติแล้วมันจะไม่มี fairing ข้างเนาะ
ก็จะมีมันจะจบแค่ถังแต่อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นของแต่งที่เป็น
มันจะจบใช่
fairing ข้างตรงรุ่นของเขา
แล้วบวกด้วยเลข16 นะครับก็คือ
เลข 16 ที่เป็น Paul Smart เป็นเลขประจำตัวของลุงเขา
เป็น เลขประจำตัวของลุงเขา
แล้วก็จะมีของแต่งยุบยิบปุ๊กปิ๊ก
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยฝาถัง NCR เบาะ NCR ท่อซาร์ดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณก็ได้มันมา
มีขาตั้งด้วย
บอกราคาได้ไหม
อะไรครับ
บอกราคาได้ไหม
ราคาไม่มีราคากลาง
ไม่มีราคากลาง
ครับขึ้นอยู่กับว่าเรานิยมชมชอบมันขนาดไหน
เราชอบมัน
ครับ
เราพอใจจะซื้อมันในราคานี้
แต่เห็นตัวปัจจุบันที่มีเห็นขายในอินเทอร์เน็ตตอนเนี้ย
ผมก็เห็นไม่มี fairing ข้างด้วย
ไม่มี fairing ข้างไม่ค่อยมีแต่ง
ตัวธรรมดา ไม่ค่อยมีของแต่ง
ตอนนี้จะล้าน6ล้าน7แล้วมั้ง
ประมาณนั้นผมเคยเห็น
ใช่ไหมอันนี้คือไม่ใช่คันนี้นะหมายถึงว่าเห็นในท้องตลาด
ที่เขาเคยโพสต์ขายกัน
ใช่ใช่ครับผม
โอเคก็สนนราคาประมาณนี้แล้วกัน let's say ว่าเป็นตัวเลข XX ไว้
แต่ที่สำคัญคือรถพวกนี้ก็ต้องบอกว่าทะเบียนแท้
ทะเบียนเราเล่นแต่รถทะเบียน
เออ เออไม่เอารถที่
เราเล่นรถถูกต้อง
รถถูกต้องถ้ารถไม่ถูกต้องมันก็อาจจะราคา drop ลงมาแต่มันก็ไม่สบายใจจะมาเข้ารายการอย่างนี้ก็ไม่กล้าเข้าใช่ไหมฮะ
ไม่ได้แล้วเราต้องอาจจะต้องซ่อนมันไว้อาจจะมีแบบมีความภูมิใจแบบแอบๆเฮ้ยไม่มี <laughs> ไม่มีแล้วไม่มีซ่อนแล้ว
อ่าซ่อนไว้ คุณก็ซ่อนอะไรไว้ เอาไม่
คุณนี่ก็
ครับนะ
ผมก็ยิ่งแผลเยอะๆอยู่เต็มหลังอยู่
รุ่นสอง ตัวที่สองนะฮะครับก็คือ
MH 900
MH 900 หรือ
Mike Hailwood
Mike Hailwood นะครับผม
ซึ่งก็จะเป็นใช้คำว่าเป็นตัวคู่บุญกันได้ไหม
มันเป็นเต็ดเหมือนกัน มัน
2,000 คันเหมือนกัน
2,000 คันแต่คันนี้มันมี plate number
มันแจ๋วกว่าตรงที่มันมี run number
คันนี้เป็นคันที่ 1199 นะครับ
1199
1199 นะครับ เนาะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่ถ้าคุณมีพอลคุณจะต้องมีไมค์เฮลวูดด้วย
ใช่ครับผมถูกต้อง
ใช้คำนี้ได้ไหมเพราะผมเวลาผมไปเห็นนะไม่ว่าไปที่ไหนจำได้ว่าที่โรงแรมแถวภาคใต้ก็มีโรงแรมหนึ่งที่มีเจ้าของเนี่ยเขาก็จะมีอีกคู่เนี้ย
มันก็ควรจะมีอ่ะ อ่า อ่า อ่า
จอดอยู่คู่กัน
ผมไปอีกสถานที่หนึ่งในกรุงเทพ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหนพูดได้ไหมพูดชื่อได้ไหม
ไม่เอาดีกว่านะครับผม
เฮ้ยไม่พูดชื่อเขาหน่อยเหรอ
เดี๋ยวจะโดนค่าการตลาดครับผม
อ๋อ
ลิขสิทธิ์ประมาณนี้
ที่นั่นเขาก็มีจอดอยู่คู่หนึ่งเหมือนกัน
ก็มีคู่หนึ่งเหมือนกัน
ก็คือเป็นหนึ่งคู่ที่จะต้องมีคู่กัน
ใช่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 
ถ้ามี A ต้องมี B
ที่นู่นผมก็ไปบ่อยนะครับมีเพื่อนชวนไปบ่อยครับผม
ไปบ่อยเหรอไปบ่อยเหรอ เพื่อนชวนไปบ่อย
ไปทานอาหารญี่ปุ่น
อ๋อมีร้านอาหารแล้วก็มีบาร์เป็น area ที่มันแบบมันมีโรงเครื่องบินอะไรอย่างงี้ป่ะผมเห็นคุ้นๆป่ะ
แล้วก็ไปบาร์ ครับผม ครับใช่ ครับผมประมาณนั้นนะครับ
อะไรประมาณนั้นตอนนั้นเขาก็มีคู่หนึ่งเหมือนกัน
มีคู่หนึ่งเหมือนกัน
สังเกตดูว่าถ้าเขามีคู่ก็จะมีอาจจะมีหนึ่งคู่นี้
ครับ
แต่บางคนเนี่ยมี4คันครบ
มีสี่คันเรามีสามเนาะตอนนี้
ซึ่ งตอนนี้เรามี3 บางคนจะมี4คันครบเราเคยเห็นแต่ตอนนี้เรามี3ซึ่งคันที่3นั่นก็คือ
ใช่ อ่า ครับ GT 1000
GT 1000 GT 1000ก็เป็นรถ production เราก็เข้าใจได้ว่าโอเคมันรถ production แต่ตระกูลเนี้ยผมบอกก่อนนะว่า
โร production
รถที่เราซื้อขายกันตอนนี้ราคาแพงกว่าราคาป้ายทุกคันเลยนะต่อให้มันเป็นรถ production ก็ตาม
จริงเหรอครับผม จริงเหรอครับ
จริงซึ่งเนี่ยอย่างอีเนี่ยรถตอนนั้นราคาป้ายมัน
โอ้โห
900,000 กว่ามั้ง
เออ
ตอนนี้ราคาซื้อขายกันก็อย่างที่คุณเห็น
แล้วใครจะไปโง่ซื้ออะครับ
มันมีคนแบบนี้อยู่อย่าเลย
อะไร อ๋อ
โง่ซื้อมันมีคนแบบนี้อยู่
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<laughs> มีเยอะซะด้วย
กู กูนี่เอง
<laughs> <laughs> ก็ GT 1000ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นรถ production ละกันแต่ว่ามันต้องมีให้ครบอะนะ
ใช่ครับใช่ อืม
ซึ่งคุณยังขาดอีกหนึ่งคัน
ครับแต่เป็นรถที่หาง่ายที่สุดใน
นั่น สปอร์ตพัน
ตระกูลสี่คันเนี้ยรถที่ยังไม่มีเนี่ยเป็นรถที่หาง่ายที่สุด
เยอะสุดในตลาดด้วย
เพราะมันเยอะที่สุดในตลาด
เพียงแต่แค่คุณยังไม่ถูกใจมัน
ยังไม่ถูกใจมันเพราะว่า
ไปเจอมาอาจจะไม่เยอะ อาจจะไม่มีเล่ม อาจจะอะไรก็แล้วแต่
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็เลยก็ยังเสียดาย
ไม่เอาดีกว่าไว้ก่อน
ไว้ก่อนแต่คันนี้ รถ production ก็ production จริงๆ
เดิมสนิทเลย
เดิมสุดๆเลย ก็มีที่เห็นได้ก็คือมีแค่แฮนด์
มีปั๊มเนี่ย มีปั๊มกับแฮนด์เนี่ยปั๊มแต่งแล้วก็แฮนด์แต่ง
ปั๊ม เออ
แล้วนั้นก็เป็นรถเดิมๆ ซึ่งก็เก็บ clean ๆได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถ production มันก็ไม่จำเป็นต้องมี accessory อะไรมาก
ใช่ครับผมเนาะก็เนี่ย
แต่คุณก็ยัง need ที่จะมีสปอร์ตพันอยู่ใช่ไหม
ความชอบก็ยังอยากมีอยู่
ยังอยากมีอยู่นะ
ความชอบคือชอบโลโก้ Ducati เก่า ดูดิ
อ๋อ คุณชอบโลโก้ เออ ใช่ Ducati โลโก้เก่า
โลโก้นี่มันเป็นนี่แล้วก็เสน่ห์ของไอ้รถสี่คันไอ้รุ่นเนี้ยมันคือคลัตช์แห้งเนาะมันจะเป็นตัวคลัตช์แห้งอยู่กิ้ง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 
เสียงมันจะกุ้งกิ้งหน่อย
ซึ่งเดี๋ยวนี้หาไม่เจอนะเดี๋ยวนี้คลัตช์เปียกหมดแล้วนะของ Ducati
มันง่ายต่อการดูแลรักษาหรือเปล่า
มัน
แต่มันอาจจะขาดความเป็นแบบนะ
ผมว่า
unique ของ Ducati ไปอะนะ
เสน่ห์อะเวลาคุณ
บางคนเนี่ยรถมาคลัตช์เปียกก็เอาไปทำเป็นคลัตช์แห้งนะ
เออใช่ใช่ก็โดนอีก
ถูกไหม โดนอีกโดนอีกเสียตังค์เพิ่มอีก
เสียตังค์เข้าไปนะครับใช่
เอาเป็นว่าถ้าคุณชื่นชอบในการมี Ducati ในที่เป็น segment นี้ก็คือพวก classic sport
คลาสสิก สปอร์ต ครับ
ก็จะต้องมี 4 คันนี้เป็นรถ
ครับ
อยู่ในคอลเลกชันของคุณ
อ่าครับ
ซึ่งอันนี้เราย้ายที่เก็บมันเราก็เลยได้โอกาสเอามาแบบเล่าให้ฟังว่าโอเคมันมีคอลเลกชันที่เป็นสปอร์ตแบบนี้
ครับ ก็จริงๆถ้าสมมติใครอยากจะมาดูตัวจริงนะครับก็มีโชว์อยู่เนาะ
น่ะเป็นตู้ปลาอยู่หน้าทัฟคาเฟ่
อ่า อ่า หน้าทับคาเฟ่ก็ร้านกาแฟนะคุณก็มาชมเล่นๆนะครับผม
คุณมาเนี่ยคุณได้เห็นมันแน่ๆคุณก็มาเดินดมๆดูได้ก็คือเราก็จะมีจอดไว้อยู่ที่นี่
อ่าครับ ครับผมเนาะ
รถแบบนี้มีมันต้องโชว์นะ
ครับผมใช่ครับ
ซึ่งก็อย่างที่บอกเราขาดมันอีก1เม็ด
ครับ
เราก็จะครบคอลเลกชันของเรา
ครับครับผมก็คงภาวนาให้เจอคู่มันนะครับ
ได้
เสน่ห์ของมันอย่างหนึ่งคือ ถ้าใช้ไปสักประมาณ10กว่าปี20ปีนี่ไมล์มันจะลาวทุกอันเลย
มันเป็นธรรมดา
คุณสังเกตดูดิ นะ
ไม่มัน crack ทุกคันเลย
เออไมล์แคกทุกคันด้วยคลาสสิก
แต่มันเป็นธรรมดาของรถรุ่นนี้เข้าใจได้จริงๆ
อ่า เดี๋ยวถ้าไปซื้ออีกคันหนึ่งบอกพี่รถมีตำหนิ บอกน้องไม่ได้เล่นรถรุ่นนี้จริงๆนี่ว่ะ
ใช่พอรถรุ่นนี้ไม่มัน
เออ
crack ทุกคัน
เออมันทุกคันอันนี้คือเป็นเรื่องปกติไม่ได้เป็น
อันนี้เราก็เอามาเล่ากันโจ๊กๆแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับรถรุ่นนี้
เราสนุก จริง ใช่ครับผมเนาะ
ทำไมเราต้องเก็บในห้องแอร์วันนี้
ก็แล้วทำไมต้องเก็บห้องแอร์
รักษาสภาพ
อ๋อรักษาสภาพนะครับ
เพราะรถพวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือด้วยความที่อายุมันแบบหลัก20 ปีอะเนาะ
ครับ
ถึงแม้มันจะไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรมากมายแต่มันก็ต้องการการดูแลเป็นพิเศษถ้าเกิดคุณอยู่ในห้องที่มันเป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ
อืม ครับ
มีการ warm up สม่ำเสมออย่างชุดเนี้ยที่เราย้ายออกมาก็คือหนึ่งเหตุผลคือ
สตาร์ท
ว่าเราต้องสตาร์ทเราต้อง warm up มันต้อง check up มันว่าเฮ้ยทุกระบบมัน
อ่า
run ปกติหรือเปล่า
ครับแล้วพวกนี้กลัวอย่างเดียวคือกลัวปั๊มติ๊ก
เดี๋ยวปั๊มติ๊กลาโลกอะเรียบร้อยเลยแต่หาอะไรได้นะ
อ่าเรียบร้อยหายาก หาได้
ยังหาอะไรได้ยังเล่นได้
มันอยู่ใน range ที่มีขายอยู่
ยังอยู่ในยุคที่ยังเล่นได้ยังมีอะไรขายอยู่ยังมีของเบิกอยู่
เออ ครับ ครับ
ได้ยังไงก็ถ้าเกิดคุณชอบ boy toy ของเล่นแบบนี้ก็ฝากติดตามช่องอะไรอะไรก็ป๊อปของเราไว้ด้วยเราก็จะพาคุณไปดู
ได้ครับ
boy toy แบบนี้
ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอยากขึ้น
กด Subscribe อย่าง
sub สักแสน
จะแสนแล้วผลักดันให้มันเป็นแสน
นะครับ จะแสนแล้วนะครับผมช่วยผลักดันหน่อยนะครับผม
sub ให้ได้ลูกพี่อยากได้มากๆ100,000 sub
นะครับ ยังไงรบกวนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ